สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปลาวเฉพาะกิจวันที่ 13 มกราคม 65 นะคะ ตัวเด่นก็มี 1 กับ 6 นะคะ ตัวกันตัวรองก็มี 9 กับ 8 มี 3 ตัว 691 915 036 088 151 ตัว 1 ก็มี 10 11 16 13 15 19 แล้วก็กลับ 51 ไว้ให้ด้วยนะนี่ 60 61 63 65 68 6 แล้วก็ 69 90 91 93 95 96 98 82 85 86 87 88 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่องของเรานะเฮงเฮงรวยๆกันทุกวันเลย อย่าลืมนะคะ ช่องน้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยเรามี2ช่องเนาะเราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามทุกวันเนาะคลิปของเราส่วนมากจะปังทุกคลิปนะคะ ไม่มีหลุดค่ะขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ